สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับผม วันนี้คันนี้จะรีวิวคันนี้ดูครับวันนี้สีน้ำเงิน ช่างสีไปไหนไม่รู้ ช่างสีไปไหน ช่างสีหยุดงานเหรอ
ไปเบ็ด
ช่างสีตัวนะ
ตู้
ตัวสตุยนะ มุดาสตุยแค่นี้ โอ้ราตะกะ
แกน พอเขาโตซื้อเครื่องไว้บ่
นี่ครับก็รีบกำลังวางเครื่องอยู่ครับนี่ ก็เหมือนเดิมฮะZT155ครับผม โอ้นี่ครับวินบน5 นิ้วครับ5 นิ้ว3ร่อง ไม่ใส่ครับไม่เอาถอดออก ใส่ไอ้5 นิ้ว4ร่องแทนครับ นี่ ว่าเราจะเอาสายพานวิ่งเนี่ย3 เส้นเลยนี่3 เส้นเลยเอ้ย ไอ้นี่ ไม่4 นิ้วครึ่งหรือเปล่านั่น ไอ้ตัวนี้ก็ไว้แบ่ง ใส่ครับ ไดชาร์จครับผม เดี๋ยวกำลังจะวางไดชาร์จตรงนั้นอยู่ นี่ฮะ ไดชาร์จก็ไม่เอี่ยมเลย สายไฟ ก็ช่างไฟก็ได้เรียบร้อยครับ เกียร์ก็ ปาเจโร่สปอร์ตครับ ตรงไฟวินนี่ก็มีตุ๊กตา2 ตัวเหมือนเดิมเนี่ย นี่ฮะ นี่ครับ ไฟวินกับเกียร์เนี่ยต้องตรงกันเลยนะเนี่ย ตัวเนี้ยตรงได้ศูนย์ตรงได้ center เลยไม่งั้นคลัตช์แตก เหมือนที่ FC ถามอะ ทำไมคลัตช์แตกบ่อยๆอย่างนี้แหละใส่ไฟวินไม่ตรงกับ เกียร์ครับ ตัวนี้ก็คิดคำนวณมาเรียบร้อยโอเค เอ้าท่อหายไปไหน ไม่ใช่ท่อหายหรอกไม่ถอดท่อออก นี่ถอดท่อออกไปทางโน้น นู่นใส่เพลากลาง ได้ยังแก้ม ไหนได้แล้ว ขโมยน็อตของใครมาเนี่ย โอ้ย เล่นเด็กขโมยของ เพลาอื่นเนาะ
น้ำยืม
ล้อมายังล้อมันอะยังไม่มาเหรอ
กำลังจะมา
ครับช่วงล่างครับ โอ้มืดเดี๋ยวเปิดไฟก่อน นี่ เดี๋ยวสีมาทำพ่นหน่อยฮะรอบกลาง ไอ้ท่อนแรกนั่นน่ะไป ทำไอ้กลึงมาครับต้องกลึงครับไม่งั้นเวียง ท่อนนี้กลึงครับ ท่อนหลังก็ เดิมๆฮะ ก็โอเคแล้วไม่เวียงแน่ครับ จานแก้มนี้เชสซีอะไร เชสซีของอะไร
TFR มั้ง
ใช่ไหม เอาให้ชัวร์
ไม่งั้นก็มังกรทอง
โอ้
เออมันเหมือนกันไหมพี่ไอ้TFR กับมังกรทองเนี่ย
ไม่เหมือนดิ
ใช่ไหมมันคนละปีเหรอ
งานสีก็จบแล้วเนี่ยงานสีพื้นไหนช่างก็พ่นเรียบร้อยครับ ดูบรรท้ายหน่อย โอ้เสียงรถอะไรออกมา รถคนอ้อยแน่เลย อ๋อเครื่องบินนึกว่าเสียงรถคนอ้อย โอ้ ว้าวว้า รถคีบทำไมมันไปเร็วขนาดนั้นวะ ว้าตัวละกลุยอ่ะ ขับเร็วขนาดนั้น
เจ๊พอด พอด เอานี่ดิ เอาเรื่องนี่เหรอ
ได้เลย
นี่ไง เต้นี่ เล็บ
โอ้
เจ๊
นี่ฮะ
ลำบากก็ไม่ยอมปลุก
นี่ช่างก็
เดี๋ยว
นี่เป็นไฟพวกอะไรทั้งหลายอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย
เนี่ย
ระบบ คุม
เอาอยู่ไหม
พวกไฟเลี้ยงไฟเลี้ยวอะไรทั้งหลาย
เรียนไปเรียน
พวกกุญแจเป็นอะไรแบบนี้เนี่ย
ละ
เฮ้ย
ขาดเหมือนเดิมนี่เลย
ตาแกล้งหลานน่ะ
ฟันนี่เลย
ของอะไรดิฉันนะ
เอ้ยมัวไอ้ริ่งเล็ก
เฮ้ย เอานี่ไม่ใช่กุญแจพี่เสบ มันถอดไม่ได้เหรอบิดเลยเหรอ
ช่างจ่อยเอา พวกอะไรมาใส่ในนี้
เนี่ย
นี่ไงกุญแจ
หรูหรา
เป็นปี
เดี๋ยวหาที่เปิดไม่ได้
ถอดไปยังพี่อัน
นี่เรามากุญแจมัน
นั่นแหละ
โอ้ อ๋อ
แค่นั้น หมุนมาเอา
เดี๋ยวนี้โอ้ยไม่ได้กินเล็ก จังบ่
แจมซันได้ไปเองโร
เจ้านี่ไง จัง
โอ้อันนี้รอกระบอกยังไม่มา เรียบร้อยแล้วสี เรียบร้อยแล้ว ก็ อันนี้แบบสองกระบอกเนาะ นี่ฮะ ก็ ถ้า ต่อสายไฮดรอลิกยังไม่ถูกก็ search ดูใน YouTube ได้เลยครับเพราะว่ามีถ่ายแบบสองกระบอกอยู่ครับ แบบ control แยกด้วย อันนี้ก็กำลัง รุมคันสีน้ำเงินนะฮะ ใส่ไอ้นี่ได้ก็ขับได้แล้ว เอาให้แน่นแน่แก้ม น็อตหายไปกับช่างเก่งอะน็อตหายเหลืออยู่ขาเหลืออยู่อันเดียวอะ เหลืออยู่อันเดียวอะ ล้อหน้า น็อตหายหมดอะเหลืออันเดียวอะ
อันไหน
ไม่คันนานแล้วปีที่แล้วนู่น
ไม่เกี่ยวเกี่ยว
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ
โอ้ยเราใส่วันจันทร์